สวัสดีครับ <laughs> เริ่มงวดใหม่ด้วยสูตรเลข10ทิศ3ตัวบนนะครับ เลขที่เข้า 100% ถ้าไม่เบิ้ลหรือว่าหาบนะครับ ก็คำนวณมา ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่ ติดตามอยู่นะครับ งวดที่ผ่านมา ออกอะไรครับมาดูกันหน่อยนะครับ นี่เลย งวดที่ผ่านมาออก3ตัวบนออก4 5 3 4 5 3อยู่ไหนครับ มีแต่5 4 3นะครับแหมยังไม่เข้าตรงๆอยู่นะครับ ยังไม่เข้าตรงๆเข้าแต่ตัวกลับอยู่นะครับตอนนี้ ยังเข้าตัวกลับอยู่นะครับ โอเคนะครับงวดที่ผ่านมายังเข้าตัวกลับอยู่นั่นเองนะครับแต่ก็ นำไปคัด ได้นั่นเองนะครับ อาจจะเข้าตัวกลับนะครับ แต่ว่าเราก็ยังได้เห็นเลขว่ามันมีอยู่ จำนวนเท่านี้แหละนะครับ ก็หาเลขเด่นหรือว่าเลขดับมา คัดหรือว่าตัดเอานั่นเองนะครับ มาดูงวดนี้กันบ้างนะครับจะให้เข้าตรงๆได้หรือเปล่านะครับ นี่เลย ก็ เรียงเลขจำนวน10ตัว ไว้ตามนี้เลยนะครับเข้าชุดกัน ก็ได้ทั้งหมด120ชุดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับมาค่อยๆดูกันไปเลยนะครับ เลขประจำงวดวันที่16เดือน3นั่นเองนะครับหรือว่า16กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด120ชุดนะครับ โอเคนะครับคงทันกันนะ <laughs> หากใครได้ติดตามนะครับก็จะทราบว่าตอนนี้ หวยชุด2ตัวล่างนะครับ เดินดีอยู่นะครับกลับมาเข้าดีนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าตรงๆเลยนะครับ78ข้างล่างนะครับใน9ชุดนะครับ ที่ลง YouTube ไว้นะครับ โอเคนะครับผม หากใคร ชอบนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ดู วิดีโอใหม่ๆ ของผมเวลา ลง YouTube นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอให้ท่านผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ